ปลาไหม
มาตรงนี้มาตรงนี้
อุ้ยปลาอร่อยมากครับในตาปลาอร่อยมากลูก
เว้ยเหรอ
ปลาแซ่บมาก
ใส่อะไรอ่ะ
หนูชิมดู
เขาใส่อะไร
ใส่ใจ
ใส่ไก่
ใส่ใจค่ะ
ใส่ปลา
ปลาแซ่บมากกินดู
ว้าว ทุกคนชิมเลย
หนูชิมดูอร่อยจริง รับประกัน แซ่บปะ อร่อยไหมคะ
ใส่ค่ะ
อร่อยค่ะ รับประกันความแซ่บจ้า เอาข้าวมาให้หน่อยจ้าจะปั้นข้าวใส่ปลาจ้า ลุงนัดจ้า
รับรถ
เชื่อเขาจะเอาไปอีกบอกเลยได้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  อร่อยไหมครับเกี๊ยวแซ่บปะ แซ่บ เด้อ กินแล้วก็ไปนอน ไปแล้วมึงจะไปล้างรถกูเงินอยู่หรอก หยิบอะไร
มือนหมดละเปลี่ยนใจแล้ว นี่จ้า
เบิ้งก็เอาเขาเนี่ยมันจะข้างอ้อข้างในบวช
ไก่ด้วยนะคะ
พ่อทำปลาให้ ปลาเลือด กินปลาเลือด กินปลาอร่อยอร่อย
พ่อ เร็ว
เดี๋ยวพ่อทำไปให้เป็นคำเป็นคำโอเคไหม
พ่อเราเร็วกับข้าวอยู่ในกินก่อนนะ
เอาใส่ขาวน้ำเนี่ยเอา เขาใส่ปลาน้ำ เอาคายเดี๋ยวลูกไป ไอ้บอ กินเยอะมากเต็มพื้นเลยไปดิ พ่อชิมส้มตำสิ
ที่บอกว่า
บอกหุ้งมั้งครับ
ไม่ไหนกับข้าวมันเรื่องความอร่อย
เลือด
ใคร เนาะ
นัวไก่ไหมลูก
พี่เห็นนะ
ชิคเก้นไหม
คนนั้น คนนั้นอ่ะ
เอา
จะอร่อยไหม
ไม่ดิ